สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
กลับมากับพวกเราอีกแล้วนะครับ ทีมงานเหยาะแหยะฟิชชิ่ง โอ้ย ขัดจมูก
วันนี้มาหมายอะไรครับผม
วันนี้เรามาที่ เล้าไก่ อะไรวะเขาเรียกหมายอะไรนะ แถวเล้าไก่บ้านระเวิงอะครับ หมายนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้มาเหมือนกันนานๆทีประมาณปีนึงครับมาเพิ่งจะมานะครับในปีนี้นะเพิ่งจะมาครั้งแรกเลย
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัวนะครับ เดี๋ยวส่งงานครับผม
อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe พวกเราด้วย นะครับ เพราะว่ามีคนดูแต่ตอนนี้ ยอดติดตามน้อยเหลือเกิน
ไม่ค่อยมีเวลาออกหมายครับผม ตอนนี้ทำงานทำโอเยอะ
ช่วงนี้ทำงานครับ เดี๋ยวผมจะพูดอะไรต่อ ครับยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามในคลิปเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม้ที่สองครับ ไซส์สวยเยอะครับ มาไม่ผิดหวังครับผม
สวยครับปลาไซส์3 นิ้ว 4 นิ้วครับ
แต่ก็เทพ
ตะกอเทพเห็นไหมตะกอเทพ เป็นวิธีการผูกแบบใหม่นะครับแบบนี้
เบ็ดเกียร์มือดิ
ตะกอวิ่งได้ ตะกอวิ่งได้ครับเป็นกึ่งเป็นกึ่งตายครับผม ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ตัวที่สามครับผม นะครับตัวที่สาม เบ็ดดึงเบ็ดเกือบตกน้ำ
ไซส์สวยครับไซส์สวย
ได้ตัวไหมครับได้ตัวไหมครับ
หนักนี้ผมว่าน่าจะเป็นตะกั่วครับผม ตีสกไกลเลย
ใกล้ๆพอครับผมใกล้ๆพอ
ตัวปลา
มาแล้วครับ
ลูกปลาพันตาครับผม
เอาเลยครับเอาเลยครับ ตัวอะไรหนักขนาดนั้น ตัวนี้น่าดูจริง
ลูกปลาพันปลายแล้วครับผม
ถ่ายหรือยังครับผม เกาเกาเกามาลูกมา อัน
เปิดไฟอยู่เปิดไฟอยู่ โอ้ นั่นแหละโอ้ว่าง เอาเล็กหลังรถมาวางเก็บ ไม่ต้องตั้งตึงเลยเนี่ย เล็กหลังรถอ่ะมีเล็กบายเลย เสียบวาง
เอาเนี่ย
โอ้ยดูไซส์
ลงปลานิลจริง
ดูไซส์ดิครับ โอ้โห
มีตัวขึ้นเหมือนกัน
ครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับผม
นี้บ่ายโมงครับ
บ่ายโมงนะครับ ปลาที่ได้นะ มาดูปลาก่อนมาดูปลากัน ไปหน่อยไปหน่อย ปลาที่ได้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะฮะ ครับ ตัวเล็กครับปลา เล็กมากๆ บางตัวนี่คือแบบ ดู
พอได้ป่นครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใหญ่สุดแล้วครับเนี่ย ไซส์นี้ ไซส์4 นิ้วนะครับใหญ่สุดละ แต่ถามว่ากิน ยังไงบอกได้คำเดียวครับกินจัดมาก แต่ไซส์เล็กนะฮะ
ตัวได้ครับคุณยาย ได้ไหมครับ
ได้สองสามตัว
ของตัว
ดูขนุนครับขนุนเบ็ดในตำนานเลยครับผม เบ็ดไม่ต้องแพงต้มแกงได้เหมือนกันครับ เป็นไงครับผม
มันไม่กินเลย
ไม่กินเลย
เห็นวิทเอาวิทเอา
ย้ายมาสิยาย
นะ
ย้ายมาสิครับ
ไม่เป็นไร
ครับเดี๋ยวเรามาดูการแตกตัวของเหยื่อที่เราใช้นะครับ มันแตกตัวแบบไหน นี่นะครับ ลงมาจากในถังเลย ลองปั้นหนึ่งครับผม ปั้นแค่นี้พอนะ ปั้นแน่นๆเลยครับ ของผมจะใช้เป็น นิ่มๆนะครับเป็นเหยื่อแบบนิ่มๆแต่ว่า ต้องการแตกตัวเหยื่อนิ่มแต่แตกตัวนะครับ ไปลองกันเลย หาน้ำใสๆก่อน นี่นะครับ ลงไปละ เห็นไหม เห็นไหมครับ เหยื่อจะเริ่มมีการแตกตัวนะครับผม ประมาณนี้เลย อัตราส่วนที่ผมใส่นะครับ ผมใส่ลำ3 กิโลครับผม ลำ3 กิโลแล้วก็ แยมโลไข่ครับ1 ถุง แล้วก็ กากมะพร้าวครับผม1 ถุงครับใส่ไปเลย แล้วก็หัวเชื้อ ของอะไรก็ได้ครับที่เราชอบ เราถนัดแบบไหนใส่ไปเลยครับ ประมาณ1 ถุงครับที่เขาขายกันตามตลาดนั่นแหละ เหยื่อตกปลาผมก็มีแค่นี้แหละครับ เนี่ยผมเน้น แตกตัวมาหน่อยนึง ครับผมก็จบลงไปครับสำหรับทริปวันนี้นะครับ ที่ เขาเรียกอะไรนะ สระ อ่างเก็บน้ำบ้านของบ้านระเวิงนะครับ ที่นี่นะ วันนี้ผลงานของเราก็ ปลากินจัดอยู่ครับแต่ว่าตัวมันเล็กนะ ตัวไหนปล่อยได้เราก็ปล่อยครับ นี่ไซส์ใหญ่สุดก็คือตัวนี้ครับประมาณ ฝ่ามือนะครับผม
คีบแดงเลยคีบแดง
ขีดแดง
ไซส์สวยครับไซส์สวย
ใครมาหมายนี้นะครับก็ฝากเรื่องของขยะด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเยอะครับขยะ อย่างเห็นภาพข้างหลังเรานี่มองไปนั่นก็เห็นแล้วครับขยะ พวกเราเก็บได้เท่าที่เราเก็บนั่นแหละครับ ทุกคนมาก็เอามาเราเอากลับไม่ได้ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็หมายนี้นะครับ บรรยากาศดีด้วยครับ น่ามาตั้งแคมป์นะครับกลางคืน
ใช่ครับ
นะครับ
ล้อมรอบด้วยทิวเขาครับผม
ลากกุ้งได้ครับลากกุ้งได้
กุ้งเยอะครับที่นี่ ครับยังไง ฝากติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วทริปหน้าเราจะไปไหน
คลิปหน้าจะไปไม่อ่างทองครับอ่างทอง
อ่างทองใช่ปะ
สิ้นเดือนครับผม แม่น้ำเจ้าพระยา
กำลังจะเก็บไว้เป็นความลับเลยนะเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องรับแล้วครับบอกไปเลยครับ
ไม่ต้องรับเลยใช่ปะ
จะได้ติดตามไวๆหน่อย
ทริปหน้าสนุกแน่ครับ ใช่ไหม
สนุกแน่ครับ
<laughs> สนุกแน่ใช่ไหม
ลอยกระทงด้วยครับผม
เพราะผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันครับที่โน่นเป็นครั้งแรกที่ผมจะลองไปดูต่างที่ดู
นะครับปลาแม่น้ำ
เป็นหมายแม่น้ำใช่ไหมโอเค
หมายแม่น้ำครับผมปลาทุกชนิดนะครับ
หมายแม่น้ำเป็นหมายใหม่สำหรับพวกเรานะครับ
มีสวายกุ้งแม่น้ำปลากดคัง
ที่พูดมานี่เราจะได้กันไหม
บอกปลาชนิดปลาครับ
เน่โอ้โห <laughs> โอเคครับผมฝาก ติดตามรับชมเราต่อไปด้วยครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ